โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สิบที่เอ็ดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ใจรักฮะ
มาแล้ว
ไอหลาน รอรอป้าแป๊บหนึ่งป้าเรียกรถเขามาซ่อมแล้วจ้ะ
โหไม่ต้องซ่อมก็ได้
ให้เขายกรถไปซ่อมไม่เอาหลานป้าแบบขับเพลินไปหน่อยนะ
เปืนตาน้ำ
รอก่อนหลานป้าขอซ่อมให้ก่อนนะเข้าใจไหมเฮ้ย
สาม
เออ
พี่แม็กพี่เป็นที่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
โห
พี่ขอโทษ
เดี๋ยวเพิ่ม
พี่คิดอะไรวะพี่อิจฉาคนมีรถใหม่ไง
เปียวเปิด
พี่อยากได้ว่าไง ซี แปด อะ หารกันกับพี่ปะ
เขาเต้นอะไรกันนะ
ช่วยพี่นิดนึงช่วยพี่นิดนึงพี่ขาดนิดนึง
ไอ้ดวงเองเต้นอะไร
ขาดเท่าไหร่
พี่ขาดสี่ล้าน
โหนิดนึง
ไม่ข้างหลังเองเต้นอะไร
นิดนึงจริงด้วยเหมือนพี่มีนิดนึง
ใช่ ใช่ พี่ขาดแค่สี่ล้านเอง ใช่ใช่
จะบ้าไอ้ปีกปีกนั้นมันเอาจากไหนอ่ะ
มันอยู่ในป้าคิดว่าน่าจะบูเลตพูฟจ้ะไอ้หลาน
ต่อ
ไอ้ปาปูเลบู
นะ
มิเกลต้องมีหางไม่ใช่เหรอไม่ใช่ปีก
ป่าดีเหอเยี่ยมแม้สันนรก
โอ้โห
อืม
บอกนายโดก็เปลี่ยนสีท่านไหนนะไหม
เอาอีกหลานเอาอีก
หุย
เออเอาอีกหลานเอาอีก
ทะเบียนเดียวกันนะเนี่ยเลขอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อย่าไปยอมลูก
เดี๋ยวพี่ไปเบิกรถมาให้ดู
มิเกลอย่าไปยอมมิเกล มิเกลหนูอย่าไปยอมเขาเข้าใจไหม
หนูไม่ได้ดอม
แต่ให้เขามาทำร้ายเราฝ่ายเดียวเข้าใจไหมหลาน
น้ำสมบ้านหนูดาดแต่งกระจกอะกระจกมันแสนหนึ่ง
กระจกเหรอเท่าไหร่ โอ้ ป้ามีเงินในบัญชีแค่
มันโทษแพเลยแสนนึงอ่ะ
โอ้โห ป้าช่วยได้ครึ่งหนึ่งอะเอาไหมครึ่งหนึ่งไหมหลาน
อ้าว
โอเคไปไป
แล้วก็พี่ด้วงอีกซึ่งหนึ่งก็ขอพอด
โอ้แล้วพี่ดงเขาจะไอ้นี่ไหมล่ะ
ี
เกลดูทะเบียน
เขามีเหรอ
พี่ด้วงใจดีจะตายใช่ไหม
เกลดูทะเบียนรถ
พี่ด้วงเดี๋ยวเดียม
เกลดูทะเบียนรถ
พี่ด้ว
เกลดูทะเบียนรถ
ไหน
อ่ะดูทั้งสองคัน
เฮ้ย เฮ้ย V E X X V O
เอ็กซ์ วีคิว
X V Q
ห้าสี่ห้า
เฮ้ย ฮะ ฮะ ไปเหมือนกันรถคู่
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ไม่มีรถคู่กับลิงไม่เอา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 
ป่าดีโอ้ยเยี่ยมแม้สันนรกสันเดรัจฉานนรกสมมุติมาเกิดอ่ะ
เอา เอา โอ้โห อ่ะ ใจเย็นลูก
เท่าไหร่กระเป๋าเท่าไหร่ล้าน
เก้าหนึ่งเจ็ดน้ำ
ทำไมอย่างนี้พูดชัดละหลาน
เก้าหนึ่งเจ็ด
เนี่ยเก้าหนึ่งเจ็ดโอเค
เก้าหนึ่งเจ็ดตัวเก้าหนึ่งเจ็ดแต่พี่ด้วงเงียบไปแล้วพอหนูถอยดังอ่ะ
เก้าหนึ่งเจ็ด อย่า นี่
ขอบคุณนะขอให้จุมบ้าได้กลับมาสิบเท่าพันเท่า
เออ
โอ้ยหลาน
เลย
สาม
พี่ด้วง
พูดด
หมื่
เนี่ยพี่
ี
น
ด้วงมาพอดีเล
สามหมื่น
ยพี่ด้วงช่วยหนูหนูด่าได้จะโจกอ่ะ
ว่าอย่างไร
อื
ด่าได้จะโจก
อยากได้อะไรนะจ๊ะ
ม
รถสีดำม้าแบบมันราคาแสนหนึ่ง
ไอหลานกระเป๋าอะไรไอหลานกระเป๋าอะไร
จุม จุมป้าให้หนูห้าหมื่นแล้วพี่ด้วงช่วยดอกอีกห้าหมื่นได้ไหม
โอ้โห ว้า
หลานกระเป๋าอะไรจ๊ะ
เอาสักสามหมื่นได้
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งเจ็ดนะ
ไหม เขาเงินไปซื้อแซลมอนหมดแล้ว
นี
โอ้
เอาสักสามหมื่นได้ไหม
่
คุณป้าน่ารักที่สุดเลย
สามหมื่นได้ไหม
ไอหลานพูดดีนะ
ก็ได้สามหมื่นก็ได้
เอาหมดอะหลานค่ะสองหมื่นก็
เซครู
พี่ด้วยน่ารัก
เอาไอ้ด้วงสองหมื่นพอด้วงสองหมื่นก็พอด้วง
สามสามจุบ้าสามป้า
สองหมื่นพอด้วงสองหมื่น
สามสาม สาม สามดีแล้ว สามแบบป้า
นี่ไง เป็นแมงมุมเหมือนป้าไหมล่ะ
ยาฮู
หืมเป็นแมงมุมเหมือนป้าไหม
เป็น
อืม
หนูจะไปใส่แต่หนูจะไปใส่ปีกด้วยเฮ้ย
เป็นแมงมุมเหมือนป้าเนี่ยเดี๋ยวออกมา
เลขกระเป๋าอะไรจ๊ะเด็ก
เก้าหนึ่งเจ็ดนะ
ร้องไห้ทำไมมิเกลร้องไห้ทำไมไอ้หลาน
หนูหัวเราะ
หลานกลัวแมงมุม หัวเราะที่ไหนเสียงแบบนี้มิเกล
ป้าเอา
เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดเลขที่ออก
ป้า รวย
เก้าหนึ่งเจ็ด
โอ้ยนะ
ตะบูนะน่ารักที่สุดในสามโลกเลย
ที่สุดในสามโลก
แต่ช่างทำไมยังไม่มา
ดวงดูตูดค่ะดวงมาดูตูดค่ะแล้วลงมา
ช่างมาช้าจัง
ดวงก้มดู
แล้วเดี๋ยวขอลุงต่อ
เนี่ย
อ่ะขาย
สวัสดีนะพี่ๆทุก
ขายเพลหน่อยไป
ให้ลงมาเลยค่ะลงมาหาเอวาเลย
คน
ให้เขาให้เขาลงมาเลยครับให้เขาลงมา
ไอเกล
จะพูดกับหมูเลยอ่ะ
เลยเส
ไม่พวกพี่ๆเขากำลังตึงเครียดอยู่ไงเพราะเมื่อกี้ลุงแบบแหย่ป้าเอวาไปนิดนึง
เสเสเขาลงมาเลยครับ
ไม่เครียดหรอก
บอกว่าลุงอ่ะลุงอยากกินบิงซูอะไรอย่างงี้ป้าเอวาแอนตี้มาก
ลงมานี่เลยค่ะมานี่เลยค่ะไม่ ไม่แอน
คิดว่าไงว่าเกล
พูดเรนพูดเรนพูดเรน
ทำไมล่ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
อะไรคะ
ไม่น่ะดิป้าเอวามันแอนตี้ไง
ผู้หลานดิมบีจูแล้วผิดตรงไหนอ่ะ
เออจริง ต้องเข้าใจหน่อย อีแก่เอวามันลุงเอลเขาไม่ทำงาน
เฮ้ยอย่าว่า
เนี่ย
ไง
จุนยายแบบนั้น
ตู้ไม้อยู่ที่อยู่ตรงนู้นนะคะ
อ๋อโอเค
ที่หัวแดงๆ
ยังดีนะหลานกูเป็นคนดีไหนลองทักทายคุณยายแบบสนิทสิไอเกล
สวัสดีนะ คุณยาย
โอ้ยดีพูดดีเด็กเหี้ย
เดี๋ยวจุนดาไม่ให้ตามหนู
น่ารักเด็กมันน่ารัก
ทำไปเรียบ
อ๋อโอเค
ต้องเก็บไว้ก่อน
เอ๊ ตรงนี้มาหลาน
กระเป๋า สองแปดสองครับ
ดูนะหนูซื้อรถมาไปดูไหม
ได้เลยแป๊บนึงนะไอเกล
น้ำ
ลุงขอเช็ดลุงขอเช็ด คีย์บอร์ดก่อน
ไม่ครับรับไปเลย
โอ้ ลุงได้คีย์บอร์ดใหม่ดีแล้วเหรอ
ไม่คีย์บอร์ดเก่าเนี่ยต้องดูแลหน่อย
บอ
ใช่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีข้าวกินอ่ะเอาลงคีย์บ
บอกแล้วครับ
<laughs>
อร์ดหมดแล้วเองใช้แล้วเป็นไง
หก
ดีมากเลยนะจดได้ด้วยแล้วก็แบบเสียงเบาๆหนูชอบมากสีชมพูด้วยอ่ะ
อืม
ถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อได้นะ
ชอบเลยสินะ
ดีจริงๆ
อันนี้ขายต่อหรือว่าอะไร
ไว้ช่วยขายได้ลุง
สุดยอดสุดยอด
จริงมันดีจริงไม่งั้นหนูไม่พูดหรอกหนูรับประกันด้วยด้วยหัวหัวลุงเลยนะ
อากี้บ้ากามต้องภูมิใจ อืมหัวหัวลุงไห่ได้ไหม
รับประกันหัวลุง
หัวลุงไห่ได้ไหมหัวปูอ่ะ
ก็ได้ลุงไห่ก็ได้ลุงไห่ด้ามปูอะ
โอเค ไอเกลเองคิดว่าลุงไห่กล้ามปูกล้ามโตไหม
โต โตมากเลย
พูดเหมือนเองเห็นแล้วอะ
เห็นแล้วไง
<laughs>
<laughs>
เอานี่คนนี้เป็นเป็นผัวป้าเอวาแต่ไม่เคยมีอะไรกัน
คนสุดท้ายล่ะ
วันดีนะ
สองแปดสองครับกี่ขวดนะ
ถ้าเป็นผัวแต่ไม่มีราย
ชื่อ
ยี่สิบ
การคืออะไรอ่ะ
คือมีลูกแล้วสามคนสี่คน เขาชื่อป้าเอลไหนลองเรียกสวัสดีลุงเอลสิ
ก็จุนดามไว้
ตา
แล้ววันนี้คุณตาเลี้ยงหลานยัง
โอ้ไม่เอาเดี๋ยวจุนดามไม่ให้ดัง
คุณตาเลี้ยงหลานหรือยัง
ครับ
ดัง จุนดา
เอายังอีก
แบบมีชนิดโนให้หมูไหม
ยังไม่บอกเลขอีกอ่ะ
เก้าหนึ่งเจ็ดน้ำ เก้าหนึ่งเจ็ด อ้าฮะ อุกาอุกา
เก้าหนึ่งเจ็ดใช่ไหม
ใช่น้ำดุงหนูแต่ว่าหนูแบบเมื่อกี้อะวู้ แบบพูดน้ำทำพูดดิดมือ แบบว่าหนูไปแต่งรถใช่ไหมหนู
โอ้ย
ใช่
ดาวได้
อือฮะ
ครับ
กระจกดำที่มันมืดมืดอ่ะมันต้องใช้เงินแสนหนึ่งในการแต่งน้ำ
ไม่มีปัญหาป้าเอวามี
จ้า
อะไรหนูเอาอะไรหนูจะเอาอะไร
หนูเอาตังค์แสนหนึ่งนะ
แต่หนึ่งเบิกนะในตู้โอเค
ไม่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 เกี่ยวกับเบิก
ไม่เอาตังค์จุนจุนได้อ่ะ
อ้าวคุณยายเหรอเยอะไปหรือเปล่าลูกเป็นเด็กใช้เงินเยอะจังเลย
ไม่หนูจะเอาไปแต่งรถหนูเพิ่งซื้อรถ
เกล
แต่งรถ
มาใหม่
เกลโทรไปหาคนชื่อป้าบิงซูของเองอะป้าบิงซูรวยมาก
จริงเหรอ
จริง โทรไปล่อมันมาเดี๋ยวลุงรออยู่ชั้นสองห้องซ้ายมือ
ฮะ
พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวลุงจัดเลยเองรออยู่นอกห้อง
ลุงไม่เอาอย่าทำร้ายจมป้า
เฉยๆดิ
ไม่ได้ทำร้ายมันเป็นการทำร้ายที่มีความสุข
แล้วหนูเพิ่งขอว่า
อ่ายายช่วยสามพันหนูไปเอาที่เหลือหนูไปหาเอาโอเค
ลุงอยากเจอจุมป้าเหรอ
ลุงไม่อยากเจอหรอกลุงพูดไป
แล้วลุงนี่เรียกมาทำไม
ลุงก็พูดไปงั้นแหละลุงอยากให้เองได้ตังค์
เน่เน่เน่
แก้ดีลองเรียกดีหนูลองเรียก
เน่
ไอเกลถ้ามึงไม่หยุดล้อนะ
โอ้
วิกหลุดแน่
ไม่รอแล้วไม่รอแล้วครับขอโทษ
อยากคนผมไหม
ไม่เอา
ลองโทรไปถามจุนป้าดูจุนป้ามีสองล้าน
เออ
จริง
เอาลองดู
เอาลองดู
แต่จุนป้าเพิ่งให้ตาหนูเดนะ
ให้มันเท่าไหร่
ห้าหมื่น
จอกมึงเลขอะไร
เเก้าหนึ่งเจ็ดนะ
ไอสัตว์ตังค์ไม่พอ โอเคมันเก่ง
อะไรเนี่ย
ลุงไม่เจทับเหรอ
ยอมง่ายซะด้วย
กูเหลืออยู่เก้าพัน
ขาดเท่ากับขาดอีกห้าหมื่น
เออจริงขาดอีกห้าหมื่นดีกว่าไอ้นี่หลอกตังค์ผู้ใหญ่ไอเด็กเลี้ยงแกะ
ไม่อันนั้นคุณบ้านหนูเอาไปซื้อขนมจีนซื้อข้าวแล้วก็ส้มโลก
งั้นอย่างนี้ พี่กระดึบมีตังค์
พี่จะดึบเหรอพี่จะดึบมาพี่จะดึบสู่ดอไปแล้ว
หลอกไปแล้ว
หายหมดเลยตะพะ
หายหมดเลยอ่ะเขาตัวดัน
เงินเงินป้าบิงซูอยู่กับ
กับยายเนี่ย
กับยายเอวา
จุนยายขอได้ไหมแสนหนึ่ง
ต้องโทรหาอ่าหนูต้องโทรหาบิงซูก่อนโทรหาป้าก่อนพร้อมอนุมัติถ้าป้าบอกซื้อรถอะไรมานะหมดตัวเลยเหรอ
เดียว หมดตัวเลยนะได้ได้สี่ล้านกว่า
บอก
ไม่รับสายแล้ว
คุณป้าน่าจะไม่พกโทรศัพท์เพราะคุณป้าไปทำงานดำอยู่
วายป้าไม่รัก <laughs> มีแต่ลุงรักมึงมีแต่ลุงรักมึง
มิเกล
อ่ะนี่ไง
มีคนทักเรียบร้อย
นี่นะนายสุด
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย
หนูขอหมื่น
ควักเลยอ่ะควักเลยอ่ะ
อะไรนะฮัลโหล
เกินไหวเหลีย
อ้าวไปไหนอ่ะ
นายอยู่ข้างนอกห้าหมื่นนะเว้ย
ไว้
แล้วโทรหาใครไม่รู้ด้วยพี่เนี่ย
กดเล็กมัว
อยู่ข้างนอกก็โดนห้าหมื่นอยู่ข้างในก็โดน
เลยเหรอคือไปแล้วตั้งขับเลยเหรอ
ไอเกล
หมา
เหลือทางรอดเดียวแล้วเองต้องติดต่อจุนป้าบิงซูให้ได้เว้ย เองจะได้เงินไป
จุนบ้าไม่รับสายหมู
แต่ไปดูรถเองสิ
ดอกไม้ขาวคนโถมกันเพียบ
หลานว่าไงจ๊ะ
จุนบ้าหายไปไหนมา
ป้าป้าอยู่โรงพยาบาลหลานอยู่ไหนล่ะลูกไหน ยังไง
จุนบ้า
ทำไมเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไร ใจเย็นๆค่อยพูดค่อยพูดหนูอยู่ไหนจ๊ะ
หมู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 สภานะ
ใครทำอะไรหลานล่ะ เอ็งโทรมาหาป้าหลายๆสายคือเป็นอะไร
โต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 จุนดาบอกว่าตังจุนบ้าอยู่ที่จุนดาสองล้าน
คุณป้าอยู่ที่คุณยายสองล้านอ่ะฮะเอาหนู
ใช
หนูเจอม้าหมา
่
แล้วยังไงต่อจ๊ะไอ้ต้องเอ็งปรับไปสภาดิ
แล้วก็จุน จุนจุนยายบอกว่าถ้าจะเดาตังอ่ะให้มาหอจุนบ้าต่อ
คุณป้าก่อนเอาหนูจะเอาตังค์ไปทำอะไรล่ะหลาน
หนูจะเอาไปทำรถน้ำ
เอาก็ป้าให้ไปแล้วไงห้าหมื่นนี่ไม่พอใช่ไหม
ห้ามมันขาดมันขาดที่ห้ามือน้ำ
พี่พี่ พี่ดวงก็ให้ไปแล้วสองหมื่นสามหมื่นไม่ใช่หรอ
ดูนัวมันนัวมาแต่งแต่งแต่งข้างในแล้วน้ำ
มีคนอื่นให้แล้วเหรอหลาน
เขาบอกมันสี่หนูต้องโมไม่มีใครให้หนูเลยรถจากดุมบ้า
โอ้ย พี่พี่คนอื่นๆเหรอจ๊ะ
ไม่ให้หนูตาน พอขอจุนดาจุนดาต้องเอาตังจุนป้าอีก
เออตกหนัก
เขาบอกให้จุนป้ามาสภาด้วย
นะใครบอกให้มาสภา
พี่พี่เขาอ่ะ
<laughs> อ่า
จุนป้ามาไหม
โอเคป้ากำลังไปหลานหลานเจอกันที่สภานะจ๊ะ
ในน้ำ
หลานรัก
ไปลง
ตอนนี้หิมะตกเดี๋ยวไม่สบาย
ไปไปไป
หิมะตก
ไปไปหิมะตดไป
หิมะตก ดังปูดเลย
ลุงหนูโดนด่าเลยอ่ะ คุณบ้าตู่หมูแน่ โอ้
เรื่องของมึงเกล
เอ้า
แขวงแล้ว
จุมบ้า
ว่าไงหลาน
จุมบ้ามานั่งใต้ๆหนูแล้ว หมูตังไม่พอนะคุณบ้า
ไอ้หลานอันนี้
เพราะหนูขอใครต้องก็มาขอจุนบ้าได้หรอ
แล้วทำไมต้องให้ป้าเลี้ยงเองด้วยล่ะ
มันฉี่
คุณด้วงกระตูดทำไมคุณด้วง
ลุงเองไม่เลี้ยงแล้วมั้ง
ค่ะ
คุณลุงไม่มีตังค์
เอ้ยเมื่อยว่ะ
น้องคงเลี้ยงสาวหมดอ่ะนะหลาน
อ้าว เสียงคุ้นๆทำทรงแบดแต่เต็มไปด้วยความแซดก็ไม่ดีหรอก
ขออนุญาต
ถ้าเงินจะหมดไปกับสาวจนหมดไม่มีตังค์มาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ไม่ต้องมีแม่ลูกหลานเนี่ย
ดีไม่มีก็ดี
หรอ
เอา
ไม่ต้องเลี้ยงแล้วมั้งหลานอะโอนสิทธิ์มา
ไม่เอาลูก
ก็แค่โอนสิทธิ์เลี้ยงดูมาลูกหลานเนี่ย
เอาไปเลย
แล้วหนูล่ะดุม
เอาไอ้เกลไว้นี่ เอาคนอื่นไปเลย
เอาเดียวไว้แต่ให้จุนจุนป้าเลี้ยงนะ
แล้วสรุปใครทำร้ายร่างกายมิเกล ไอหลานเองก็แค่พูดออกมา ชื่อนั้นอะใครทำ
หนูบอกหนูหนูโดนจับ
ระวังจะไปโดนเขากระทืบนะ
หืม
ไม่
มิเกล
มีใครทำร้ายหมูอ่ะ
อยากจะรู้
เองโทรมา
จริงๆว่าจะทำอะไรได้
หาจะพูดนะ หายปวดเอวแล้วเหรอ
เมื่อยหลังว่ะ
ถ้าแก่ก็ไปนอน
เอ้าน้าปวดเอวเหรอ
ปวดหลังปวดหลัง
อ๋อ
เนี่ย
หมาหมาจะมานั่งนี้ทำไมหมาหมานั่งดีๆสิครับ
ก็ในฐานะที่เป็นแบบ เป็นยายอะเนาะ
ผู้หลักผู้ใหญ่เหรอ
ใช่ผู้หลักผู้ไหลนั่งดูเด็กตีกันเนี่ย เออ
หมาหมาหนูไม่ได้อะไรนะ
ใช่
หมาหมานั่งไม่เรียบร้อยอ่ะ หนูพานนะหนูบอกก่อน ไอ้ด้วงมึงจะไปเกาะแกะที่สำลักเขาทำไม
พี่สำลักก็ใส่ย้ายที่แล้วนะเว้ย
ยืนเกาตูดอยู่นานแล้วเนี่ยไอ้พวกอะ
ใครยิ้มเห็นฟันหมดนะ
ทำเป็นเอาเสามาพาดหลัง แค่ยืนจะไม่อยู่นะ
ยืนอยู่จ้ะอย่ามาหาพูดนะ ฉันเป็นแมงมุม
ไอ้โมก็ยังหมดใจครับว่า
ยุ่มหัว
มาเป็นกลางใหญ่แต่ไม่มีใครติดใจสักคน
นิดนึงก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ปะหรือว่าจะต้องมีอยู่ตลอดเวลาล่ะ ไอ้มิเกลมันไม่ตอบป้าหรอป้าถามมาต้องมีตลอดเวลาเลยเหรอ
ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ
โอเค แม่
ข้ออ้างของคนขี้แพ้
มาเอาอะไร จะมาเอาอะไรเนี่ยสรุปยังไงมิเกลใครทำร้าย
โอ้ได้ตามพ่อหมา
ป้าไม่มีแล้วมิเกล
มีตังอยู่กับแม่แต่ก็ไปโกหกหลาน นี่เหรอวะ บอกว่ารักหลาน
เฮ้ยก็พูดมาพูดต่อหน้าเลยดิจะพูดลอยๆทำไมอ่ะเป็นไรฮะ
อะไร
ศิลาเป็นอะไร
อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
เออก็ศิลาเป็นอะไรทำไมพูดตรงๆไม่ได้เหรอต้องแบบแบบต้องแบบพูดลอยๆอะไรอย่างงี้เหรอ
ศิลาก็แปลว่าหินไงจะมาเป็นอะไรได้วะ
จ้ะจ้ะคนเก่ง
ก็แค่ขนมหวานที่รอวันละลาย
อะไรวะหินก็คือหินแล้วขนมหวานเกี่ยวอะไรอ่ะ
หินคงไม่เป็นทองหรอกครับ
อ๋อบิงซูเหรอไม่เป็นไรหรอกก็ถ้าเลี้ยงเลี้ยงหลานคนนี้ไม่ได้ก็เดี๋ยวเลี้ยงให้ก็ได้จะได้แบบเอาตัวเองแบบสะดวกสบายไงจะไปไหนกับใครก็ง่ายขึ้นถูกไหม
ไม่มีปัญหาเอาไปเลย
โอเคไอเกลลุงเองไม่เลี้ยงแล้วนะ
มันร้องแล้วจ้ารับผิดชอบร่วมกันนะคะ
ไม่เอานะ
ไม่โยนไปโยนมาทีก็รับผิดชอบร่วมกัน
อืม
ตาเดี๋ยวก่อน
ทำไมแค่เงินให้หลานไม่ได้ไง
ยาฮู
แต่มันขอ
มันไม่ได้ขอมันขอตอนไหนเนี่ยเองขอป้าเหรอป้าก็ให้ไปแล้วไหมคนละครึ่งดิ
เดาเดาดีห้ามือนะ
อาไปป้าโอนให้จบจบป่ะ
ทำส่งต้าโอนให้จบจบปัดความรับผิดชอบนี่หว่า
มันปัดตรงไหนก็รับผิดชอบอยู่เนี่ยรับเต็มได้เนี่ยจะเอาอะไรอีก
เอาอีกได้ไหมล่ะ
เอาอะไรอ่ะจะเอาอะไรฮะ
เอาละ
เอามึงเปิดกูเหรอ
นะเดี๋ยวเดี๋ยว
มานะมานะ
มิเกลหลับตามิเกลหลับตามิเกลอย่าดูมิเกล
ทำร้ายหลานทำไม
ความรุนแรงในครอบครัว
อย่าสร้างความรุนแรงครับอย่าสร้างความรุนแรงต่อหน้าเด็กๆครับ
จะดูจากดูบ้านดีได้
ลุงแก่ๆนั่นมันพูดจาไม่ค่อยน่ารักครับไอ้มิเกลกระเป๋าเลยนะ
บ้าหมุนเจน้ำจูดูแต่ทำจูบ้าจูบ้าแต่ทำจูดูนะ
มันเปิดลุงก่อน เอ็งไม่เห็นเหรอไอ้เกล
ก็พูดจาไม่ดีอ่ะพูดดีๆไม่ได้หรอเป็นไรอ่ะ
แล้วพูดไม่ดีตรงไหน
ทุกตรงอ่ะจะจิกจะกัดทำไมอ่ะฮะ
ใครจิกกัดครับคุณ
คุณนั่นแหละค่ะ
สมองคุณอ่ะเต็มไปด้วยอคติ วางทิฐิลงบ้างเข้าใจป่ะแต่งตัวก็ประหลาด
อ๋อ ฮ่อ ฮ่อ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  เอา
ทำไม
อุ๊ย
เดี๋ยวนี้ต้องมีท่อไอเสียออกมาจากหลังด้วยเหรอฮะ
แล้วจะทำไม มันนิดนึงมันไม่ได้ยังไงก็อยากแว้นอ่ะเป็นมอไซค์อ่ะไม่ได้หรอ
โอ้โหใส่เสื้อผ้ากับรองเท้า mix and โคตรไม่
อย่ามาหาพูดเลยดีกว่าว่ะก็ยังแก่อย่างวันอย่างค่ำเนี่ยอายุก็เยอะแล้วไม่เปลี่ยนสไตล์บ้างหรอให้มันดูเด็กๆอะฮะ
match แล้วทำไมหน้าเป็นอะไรมาเหรอ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสไตล์ แค่นี้เด็กก็ติดพอละ
จ้า
มาเป็นทาหน้า
ไม่เถียงจ้ะ
ทำไมเป็นทาหน้า
นิดนึงนะ
<laughs>
ทรงมันแบดนิดหน่อยอะก็แบบเป็นฮอตอะ
ทรงบนแบด เสียงอย่างแซดเลยว่ะ
ไม่ได้แซดตัว เอาอะไรมาแซดอะ
จมไปเถอะ จมไปกับกองความทุกข์เหอะ
จมอะไร โอ้ย หัวจะปวดว่ะมาหมาหนูคุยกับไอ้ลุงแก่ๆนี่ไม่รู้เรื่องวันเนี่ยหงอกขึ้นเลยพี่ยังไม่พออีก
เฮ้ยกูก็คุยกับไอเด็กกระโปงไม่ไหวจริงๆว่ะ
น้ำลายแบบ ไหลออกมาจากปากแล้ว
ทุกวันเนี้ย นั่งคุยเนี่ย ไม่รู้เลยว่านั่งหันหันหันหลังหรือหันหน้า หันทำไมอ่ะ หันข้างดีกว่า
เอ้า
จะได้แยกออก
ก็หันข้างอยู่นี่ไง
โอ้โห
นี่ใช้ตาที่เท่าไหร่มองคะ
โอ้ขอโทษทีครับผม พอดีสายตาไกลแก่แล้วอ่ะเนาะ
เอานะนิดนึงอ่ะ
ใช่ไม่จำเป็นต้องใส่สีตาเหมือนใครบางคนหรอก
อายุเยอะก็พักผ่อนเยอะๆด้วยล่ะ
นั่นสินะ แหม เป็นป้าตัวเองเป็นป้าแล้วใส่หูอะไร หูกระดิกเหรอ หรือหูกระดก
คืออยากเป็นลูกรักของหมาหมาคนเดียวไม่ได้หรือไงคือมันต้องมาอย่างนี้เหรอ
หรือหูกระจง โอ้ย จะมาเป็นอยากเป็นลูกรักคนเดียว
หมาหมาไอ้ ไอ้ไอ้แก่ๆนี่มันพูดไม่หยุดเลยหมาหมาเขาเป็นอะไร
เดี๋ยวโดนค่อยๆคุย
หมาหมาเขาเป็นอะไร
โอ้โหเป็นอะไร ไม่เจอกันนานเนี่ย
อะไรอ่ะ
สงสัยไปอยู่อีอียิปต์หรืออิรักมั้ง
อ๋อ นิดนึงนะ
<laughs>
อีรักแล้วรักไหม
ไม่อะ
ไม่อ่ะ
อ้าวไม่คิดหน่อยอ่ะเฮ้ย
ไม่
ไม่อะ
ปากแข็ง
อดีตอะ มีแค่ให้มันผ่านไปเว้ย
<laughs>
อาจารย์คนเก่งก็เชิญผ่านไปเถอะจ้ะป้ายหน้า
โอ้โหไปไม่รู้กี่ป้ายแล้วโทษที
จ้าคนเก่งเขาเอาจากป้ายไหมอ่ะ
เขาเอาทุกป้ายครับ
อ๋อครับโอเคครับ
ครับ
ดำกันเสร็จแล้วยัง พอแล้ว เฮ้ย ความรักไม่มีการเอาชนะ
มาหมามันไม่มีแล้วความลงความรักอะไรครับทุกวันนี้มัน
ถูกครับ มันมิตรภาพมันมิตรภาพ
แค่ต้องเลี้ยงดูครับแบบคนข้างๆกายให้มันอยู่รอดไปเฉยๆครับ
โอ้โห ตัวเองยังไม่รอดเลย
ก็รอดอยู่นะไม่งั้นคงไม่อยู่ได้จนทุกวันนี้
ผมไม่ได้เอาอะไร ก็นั่งอยู่ตรงนี้ของผมคุณเดินเข้ามาทำไมอ่ะคุณมีใจเหรอ
ไม่ได้มีครับผมแค่เดินเข้ามาตามข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นในพื้นที่แผ่นดิน What City เฉยๆคุณน่ะชื่อคุณน่ะดูละครมากไปหรือเปล่าศิลาฮะแค่ชื่อก็ดูละครแล้วนะเรา
โอ้ยแล้วชื่อคุณน่ะไอตะกา
โทษจับ
เอาคนมันหิวปะวะอย่างน้อยก็กิน
คนมาชอบดูละครเป้าวะ
จ้าศิลาการละครจ้าคนเก่ง
ขอบคุณที่ชมนะวันหลังไม่ต้อง
แค่
พอแล้วลูกไอเกลนั่งเครียดแล้วสงสารหลาน
ไอเกลมันไม่เครียดหรอกมันก็โตพอจะรู้แล้ว ว่าตอนเนี้ยมันเป็นยังไง
ทำยังไงดีเกล
แต่ไม่แต่ดูดูดูจะได้นะแต่ว่าอย่าทะเลาะกัน
ไอ้นี่ไม่ได้ทะเลาะเลย แค่คุยกันนิดหน่อยอะเกล
นิดหน่อย
ดีก็ดี ก็ดี
เพียวเพียว
จะได้เห็นอะไรตลกตลก
เพียว
อะไร
ปากเสียไม่พอยังเติมถ้อยเสียอยู่หลังด้วย
นิดนึงนะ เป็นแมงมุม
เป็นแมงมุม ระวังจิ้งจกแดกแล้วกัน
จ้า หมาหมาไปส่งหนูเลยหนูให้หนูมาต่อล้อต่อเถียงกับคนมีอายุ คนนี้ทำไมนี่
ปิดหน้าเนาะ
ไปเถอะเอวาไปส่งเถอะ ไปส่งเถอะขาพิการแล้วมันกลับเองไม่เป็นนะ
ได้
เอาเอา
มิเกลหลับตามิเกลหลับตา
สภาถอยครับสภาถอย
ดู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 กับดูบ้านตีกัน
หลับตาอย่ามองอย่ามอง
ลุงกับบ้านตีกันนะ
ความรุนแรงในครอบครัวสิ่งที่ไม่ดี
หลานฉันจะเป็นเด็กไอ้นี่ไหมเนี่ย
ความรุนแรงอ่ะเก็บไปใช้บนเตียงดีกว่าครับเธอผมขอ
หมา
แปลกๆนะ
อ่ะเดี๋ยวลุงส่งให้ทางออกอยู่ตรงนั้น
เดฟโอซีเดฟโอซี
มามิเกลปะปะปะ
ดูไปทำบ้านกับบ้าน
โยนข้าวสารเสกเด้ เช็ดเก้าอี้ด้วย
มันอะไรขนาดนั้นมันเป็นอะไรฮะ มันเป็นอะไร
ไม่
มัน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 มากมันไม้มากเลยเหรอ
เอาผักหลานไหมอ่ะเอาผักหลานไหมอ่ะ
แล้วมันเป็นอะไรนะ
ผักหลานไหม
มันอะไรฮะ
ผักหลานไหม
สนใจ
ผักหลานทำไมทำไมผักหลานทำไม ผักหลานทำไม หลานเจ็บไหมนี่เอาไปความรับผิดชอบ
แยกพี่ดิชัด
ก็รับผิดชอบมาตังก็จ่ายเต็มเนี่ยฮะใครดูแลบ้างไหมล่ะ หรือว่าดูแต่สาว วันวันอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เรียบร้อยแล้วครับนาย
โอ้โห พี่ผมไม่ควบคุมไม่ใช่เสีย
พี่ชาร์ลูกสาวผม
โอ้พี่นิชาน้องเคนบอก
ผมได้ยิน
แค่แค่จับแยกพี่
สีแค่แยกเฉยๆเวลาเขาตีกันสียัง
ไอเกลมาที่เดี๋ยวนี้เลย
ตายตาย
พยายามล็อกแล้วมันล็อกไม่ได้
เองก็เห็นใช่ไหมว่ามีแต่ลุงที่รักเอง ป้าเองอะทำร้ายเอง
บ้านโดนนะ
แต่มันทำร้ายเอง ลุงไม่ชอบไปใครมาแตะต้องหลานลุง
แบบบ้านโดนรับหมูเหมือนกัน
แต่มันผลักเอง
เนี่ยผมล็อกผมล็อกแขนใครไม่ได้เลยเนี่ยอันนี้ผมลองลองดู
ใช่ บ้านจะทำหมูแบบหมูเอาพวงมาบาง
โอเคลูก
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โทษทีระบบรักษาความปลอดภัยมันอยู่ขั้นลงไม่สามารถ
ไม่จบวันนี้ไม่จบ
ถ้าเกิดว่าไม่มีตังค์
อย่ามาหาพูดคือ
ถ้าไม่มีตังค์ก็มาบอกแค่นั้นแหละเข้าใจป่ะ
แล้วก็มี
ก็พูดดีๆสิครับบอกว่าพี่ศิลา
หมา เลี้ยงทุกวัน
ตายตาย
บอกพี่ศิลาคะหนูไม่มีตังค์ค่ะ
ผม
แล้วก็ช่วย
ขอร้องล่ะ
ช่วยแบบลงมานั่งพับเพียบคุยกัน
พับเพียบอะไร
ง่ายๆแล้วกัน
คุณจะอะไรคุณจะอะไรอีกจบไปแล้วก็แล้วกันไปดิคุณจะมาทำแบบนี้ทำไม
โอ้ยมั่นใจเหลือเกินผมไม่ได้คิดจะสานต่อคุณ
ผมก็ไม่ได้ว่าคุณสานต่อแต่คุณก็ช่วยแบบไม่ต้องมาแบบถามไถ่ฝากคนนู้นมาถามหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมล่ะ
โอ้ย ผมไม่ได้ฝากผมฝากใครเหรอ
ไม่
เอาไอสัตว์เปิดหัวเอาไอสัตว์เปิดหัว
รู้อยู่แก่ใจสิล่ะ
เธอจับแยกก่อนเดี๋ยวเขาไปส่งลูกก่อนเธอดูนะ
ทำตัวเป็นสลิมไอเกลไปเก็บรถเฮ้ยลุงฉุนว่ะเดี๋ยวไว้เจอกันเกลเดี๋ยวลุงมาใหม่
ว้าว